นี่ สวัสดีจ้าพี่ตั๊กเองจ้านี่พี่ตั๊กเพิ่งกลับมาจากทำงานนะคะเพิ่งอัดรายการเสร็จค่ะนี่พี่ตั๊กก็นอนดึกตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้าหลายวันแล้วนะคะแต่ว่าไอ้หน้าเราไม่โทรมเพราะว่าพี่ตั๊กใช้ตัวนี้ Ami Hya นี่นะคะ essence เซรั่มของเราตัวนี้เลยอ่อนโยนมากๆนะพี่ตั๊กจะใช้ก่อนนอนทุกวันเลยตัวนี้ตั๊กใช้เช้าเย็นเช้าเย็นได้เลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยนะฝ้ากระที่พี่ตั๊กเคยเป็นนะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหที่มันไปเจอแสงดวงแสงแดดสปอตไลท์พอใช้ตัวนี้นะนี่เลย Ami Hya essence เซรั่มตัวนี้พี่ตั๊กใช้มา 3-4 เดือนแล้วบอกเลยว่าหน้ามันดูกระจ่างใสตื่นมานี่หน้านุ่มและหน้าดูเด็กลงด้วยและที่สำคัญนะคุณผู้ชมค่ะมันอ่อนโยนมากๆเลยและปลอดภัยเพราะว่ามีอย.เพราะฉะนั้นใช้ไปด้วยความมั่นใจไม่ต้องกลัวเลยนะจ๊ะนี่ใครสนใจนะพี่ตั๊กบอกเลยนะเพราะพี่ตั๊กเป็นคนที่ขี้แพ้มากๆพี่ตั๊กใช้ได้คนอื่นก็ใช้ได้นะคะตอนนี้ค่ะเรามีโปรพิเศษนะคะ1ขวดเนี่ย390พี่ตั๊กมาทั้งทีเอาไปเลยฟรีอีก1ขวดค่ะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้โปรพิเศษกว่านั้นนะเพิ่มอีก110 บาทเอาไปเลยอีก1ขวดเป็น3ขวดเลยและที่สำคัญไม่ต้องโอนเงินมาก่อนเดี๋ยวเราไปเก็บเงินปลายทางได้เป็นไง สุดไหมล่ะสุดไหมล่ะนี่เลยคุณผู้ชมขาใครที่กลัวแพ้และใครที่กลุ้มใจเรื่องฝ้าเรื่องกระนะอยากแบบมีใบหน้าที่กระจ่างใสและดูเด็กลงหน้าผ่องนะแต่งหน้าติดทนนะตัวนี้เลย Ami Hya essence เซรั่มนะคะใช้เลยเช้าเย็นเช้าเย็นหน้าคุณจะ bright เลยนะจ๊ะย้ำอีกที1ขวดนะ390 ฟรีอีก1ขวดเลยหรืออยากได้โปรพิเศษกว่านั้นนะเพิ่มอีก110 บาทคุณรับเลยอีก1ขวดเป็น3ขวดเลยเก็บเงินปลายทางจ้าจัดไปเลยนะเราก็จะได้มาสวยหน้าพองกันนี่ทาต่อเดี๋ยวจะนอนละ โอเค